แยกตรัสรู้ช่วยมันทุกอย่าง อย่างนี้เนาะ สิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีมันจะได้ว่างล้างไปด้วยกันทุกอย่างไปด้วยกันก็ทุกอย่างไปด้วยกัน เมื่อเช้าที่เวียดนาม วันนั้นน่ะ พอดีอยู่หลายวันแล้วไม่เห็นอะไรข้างในเลย
อืม
อยากเห็น
อืม
อยากรู้ จริงๆที่อยู่ไปเนี่ยมันกำลังเรียบไร้มันกำลังไล่ไป ไล่ตัวไล่เอง เรียบจากตัวเรียบเองไล่จากตัวไล่เอง ไม่ใช่ไปต่อย้ำตัวเห็นตัวรู้มันไม่ใช่ไปฝึกตัวรู้ตัวเห็น แล้วในตัวรู้อะไรตัวเห็นอะไรนั่นตัววิบากตัวรู้ก็เป็นตัววิบากในตัวรู้ตัวเห็นก็เป็นตัวกรรมในตัวเห็นเอง ตัวเห็นก็เป็นทุกขยาในตัวเห็นเองตัวรู้ก็เป็นทุกขยาในตัวรู้เองอยู่แล้ว แต่ในสิ่งที่มันถูกรู้ถูกเห็นมันก็จะเป็นเรื่องของทุกขยาที่พ่วงพันมา ชัดเจนนะ แล้วเมื่อเช้าก็ส่งไมไฟเหมือนตอนที่สายใช่ไหมส่งมาแล้วใช่ไหมนั่นแหละ ปฏิบัติตัวไหนก็เป็นทุกกิริยาในตัวปฏิบัติเห็นไหม ฟังจากองค์พุทธาเนี่ยฟังแล้วก็จบเลยเขาจบเลยเขาไม่ใช่ไปปฏิบัติเขาจบตามเลย อันนี้จบตามไม่หมดเขาก็เอาไปนึกขึ้นมาเตือนแล้วก็จบตามอีก
ท่านแก่ให้รู้คือความคิดคือเป็น ทุกกิริยากันนี่เลยแต่ว่าทุกคนคิดว่ากิริยาก็ต้องมี
ทุกกิริยา
ทำอะไร <coughs> แต่ว่า ก็ความคิดก็เป็นทุกกิริยาแล้ว
จะได้ชัดเจนว่า ตัวรู้เองก็เป็นทุกกิริยาในตัวรู้ตัวเห็นก็เป็นทุกกิริยาในตัวเห็น ความคิดเองก็เป็นทุกกิริยาในตัวความคิดนั้น แต่นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่จะไปเจริญ ไม่ใช่จะไปเจริญมัน พอยิ่งไปเจริญทุกกิริยามันจะมากขึ้นมากขึ้น มันก็คือการเพิ่มทุกข์นั่นเอง นะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันยุติการเข้าไปเจริญทุกกิริยา ไม่ใช่การบำเพ็ญทุกกิริยา ดังนั้นบำเพ็ญทุกกิริยาเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะแค่ทางกายทางจิตด้วย ไม่ใช่แค่เป็นทรมานกายให้ลำบากแล้วเป็นทุกกิริยามันไม่มีแค่นั้นมันหมายถึงการบำเพ็ญจิตก็เป็นทุกกิริยา คือลงแต่ละชาติเนี่ยบโลกขึ้นมาแต่ละชาติมันเอาบารมีลงมาได้ ตามประสงค์อะไรยังไง สมัยยุคขอม นะท่านเอาลงมาเยอะเพราะต้องเอามาปราบต้องเอามากำลาบ ผู้ที่ติดฤทธิ์ติดเดชติดเรศกลมนต์ดำติดไสยศาสตร์และวิชา ท่านก็เลยเอาลงมาเยอะ ตามนั้นเป็นยุคเป็นสมัย สมัยนี้มันยิ่งกว่า สมัยนี้มันยิ่งกว่าฤทธิ์ มันยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเอง มันยิ่งกว่าสังสารวัฏ มันยิ่งกว่าโลกยิ่งกว่าธรรม สิ่งที่มันยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเอง มันก็จากอะไรจากที่มันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง แล้วเนี่ยจึงกลายเป็นนิพพานล้างสังสารวัฏขึ้นมา กินได้ กินดิ
ท่านเปิดให้ดูง่ายขึ้นที่พระนิพพานยังไม่เคยแยกจากสังสารวัฏ
นั้นเวียดนามที่อยู่ด้วยกันก็คุยกัน พยายามคุยกัน สรุปคนไหนมาใหม่มาเก่าอะไร ยังไม่สรุปล้างตัวสรุปเอง ยังไม่ ทิ้งตัวทิ้งเองยังไม่สรุปล้างตัวสรุปเอง จงช่วยกันสรุป พอสิ่งที่เราสรุปสังสารวัฏเนี่ยมันเป็นสรุปล้างตัวสรุปเองแต่ให้พร้อมกันไปกับสังสารวัฏ ล้างตัวล้างเองพร้อมไปกับสรรพสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันจากทิ้งตัวทิ้งเองจากไม่เอาตัวไม่เอาเองมันคือทุกอย่างพร้อมกันไป ให้เขาสรุปให้มันเสถียรกันสรุปให้มัน เป็นเนื้อเดียวกันไปได้สังสารวัฏ แล้วทีนี้เขาจะเลิกแบ่ง เลิกมีเส้นแบ่งไปเอง จะเลิกไปเอง แบ่งติดแบ่งหลุดแบ่งพ้นไม่พ้นมันจะเลิกมีเส้นแบ่งไปเอง เพราะพวกที่ยังตามไม่ทันก็ยังมีเยอะยังสรุปตามไม่ทันก็ยังมีเยอะ แต่นั้น พวกที่เป็นอาวุโสก่อนผู้ที่สรุปได้ก่อนก็ต้องเข้มๆหน่อย เหล่านั้นก็จะได้ตาม ดังนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ก็ไปด้วยกันเลย อย่ามัวแต่ไปเจริญตัวไหน อย่ามัวแต่บำเพ็ญตัวไหนบำเพ็ญตัวไหนเป็นทุกกิริยาในตัวบำเพ็ญนั้นทันที ทันที ไม่ใช่ว่ากรรมฐานวิปัสสนาทั้งนั้นสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญาเจริญตัวไหนคุณเป็นทุกกิริยาในตัวเจริญทันที มันถึงได้เป็นสังสารวัฏภูมิตามมา ผลของการบำเพ็ญทุกกิริยาเป็นสังสารวัฏภูมิตามมา สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว สิ่งที่ตรัสรู้ให้สิ่งที่จบให้ กับสังสารวัฏแห่งพุทธองค์ ไม่ใช่สิ่งที่จะเอาไปเจริญหรือเอาไปบำเพ็ญ เพราะถ้าเอาไปบำเพ็ญแล้วสิ่งที่จบให้มันจะกลายเป็นไม่จบ มันจะกลายเป็นไม่จบทันที สิ่งที่จบให้แต่ดันมันจะกลายเป็นไม่จบทันทีถ้าเอาไปเจริญไปบำเพ็ญ ฟังดีๆ ก็วงวันนะเขาไม่ได้ไปเดินกันก็อาจจะว่างๆก็สนทนากัน เล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปเดินบอก ไม่ใช่แค่ตอนเช้าตอนเย็น อยู่กุฏิก็เดินโปรดที่กุฏิ คุยกันบ้างอะไรกันบ้างแล้วก็นำร่องนำพา ทำไมงั้นคนก็จะอยู่กับนิสัยตัวเอง ตัวเขาอยู่ เวลาที่เราประชุมเราคุยกันแต่ละครั้งเนี่ยมันกลายเป็นกำลังตรัสรู้ร่วมกัน ทุกฝ่าย มาช่วยกัน มันกลายเป็นกำลังช่วยกันทันที
ถ้ามีโอกาสหลวงพ่อให้คนเวียดนามประชุมกับท่านอีก ที่หนึ่ง
ก็เวลาไปประชุมที่ประเทศจีนก็ไปประชุมที่ตึกจีนก็ประชุม
ไม่พอ
ตอนเช้าก็ไปประชุมอยู่แล้ว ตอนเช้าเนี่ยเยอะไม่ใช่น้อย ท่านพูดเยอะนะตอนเช้านะ แล้วที่พูดเนี่ยก็ยืนด้วยเดินด้วยฟังด้วย มันไม่แช่ไม่จมปากไม่เหมือนกับนั่งฟังนานๆมันแช่ ส่วนหนึ่งต้องเคลื่อนไหว มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ที่มันทำให้คนไม่แช่เวลาฟัง แล้วให้ไปด้วยไงเพราะการเคลื่อนไหวคือการโปรด อันนี้มันพร้อมสับเลยตอนเช้าตอนเย็น เวลาฟังตอนนั้นเพราะมันคือการเคลื่อนไหวให้ไปด้วย มันจะสอดคล้องกัน มันเหมือนกับนั่งฟังเฉยๆมันนั่งฟังเฉยๆมันก็จะแค่ฟังเอา แค่ฟัง การให้มันจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่พอยืนพอเดินพอเคลื่อนไหว การขับเคลื่อนการให้ตามมันจะเต็มที่มากขึ้น แล้วมันจะหมดตอนนั้นนะมันจะหมดไปด้วยกันตอนนั้นนะหมดตัวหมดเองไปด้วยกันหมดจดตัวหมดจดไปด้วยกันตอนนั้นแหละ ทิ้งตัวทิ้งเองไปด้วยกันตอนนั้นไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกันตอนนั้นแหละ มีผลหมดเลยทุกวัน ดังนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวในกันตลอด มันจะล้างตัวบำเพ็ญทุกกิริยาให้ มันจะล้างตัวบำเพ็ญทุกกิริยาให้ ทุกบำเพ็ญทุกกิริยาประจำวัน ไอ้กิจวัตรประจำวันคือทุกกิริยากันอยู่แล้วชีวิตสรรพสัตว์เนี่ย
ใช่
มันคือการบำเพ็ญทุกกิริยากันตลอดเวลาประจำวันของการชีวิต แต่นั้นในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวกันตลอดเวลาได้ล้างทุกกิริยา นั่นแหละดับทุกข์พ้นทุกข์ ชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วคุณเล ไอ้ทำกิจวัตรกิจกรรมของเขามันทุกกิริยาหมดเลยแต่ตัวกิจวัตรมัน ขนาดไหว้พระสวดมนต์ก็ยังเป็นทุกกิริยาเลยจะบอกให้รู้เลย มันเป็นตัวปฏิบัติตัวบำเพ็ญทั้งนั้นรู้จักนั่นแหละ ตัณหาเสี้ยม
อืม
ตัณหาเสี้ยมขันธ์
อืม
ตัณหาเสี้ยมจิตตัณหาเสี้ยมทิฏฐิ
เช่นกัน เช่นกัน